สวัสดีจ้าแม่สินจ้าราคาทองวันนี้ราคาทองตามประกาศของสมาคมค้าทองคำทองครึ่งสลึงทองหนึ่งสลึงทองสองสลึงมูลค่ากำเหน็จประจำวันนี้ราคาทองเยาวราชวันนี้ราคาทองทุกชนิดวันนี้ราคาทองหัวเส้งเฮงราคาทองจีนหัวเฮงราคาทองแม่ตุกสุกราคาทองแม่ตุกใบราคาทองออโรราไปรับชมรายละเอียดกันเลยนะคะมีรายละเอียดยังไงกันบ้างไปรับชมเลยค่ะ